สวัสดีค่ะ FC ที่รักทั้ง 4 ภาค FC ในประเทศและ FC ต่างแดนที่รักทุกๆท่านค่ะ วันนี้เป็นวันแม่ เป็นวันที่สำคัญที่สุดของลูกๆทุกคน ความรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะมนุษย์หรือสัตว์ ความรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอค่ะ แอดนิดมีเรื่องจะเล่าถึงแมวจรตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ตึกร้างแห่งหนึ่ง ในทุกๆวันแมวจรตัวนี้ก็จะออกไปหากินบริเวณที่ไม่ไกลจากตึกร้างนั้นนัก วันหนึ่งไฟได้ไหม้ตึกร้างแห่งนี้ หน่วยดับเพลิงก็กำลังช่วยกันดับไฟ ไฟที่โหมกระหน่ำทำให้แมวตัวนี้รีบวิ่งกลับมาที่ตึกร้าง ด้วยท่าทีที่ร้อนรน จู่ๆแมวตัวนี้ก็วิ่งฝ่าเข้าไปในตึกที่ไฟกำลังลุกโชนอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่อยู่บริเวณนั้น สงสัยว่าแมวตัวนี้วิ่งเข้าไปทำไม ไม่นานนักแมวตัวนี้ก็ออกมา สิ่งที่ทุกคนเห็นและตกใจก็คือ แมวคาบลูกแมวน้อยๆอยู่ในปากของเขา เขาวางลูกแมวลงตรงที่ที่ปลอดภัย แล้วก็วิ่งเข้าไปในกองไฟอีกโดยไม่ลังเล ในไม่ช้าแมวก็คาบเอาตัวที่2 3 4 จนกระทั่งลูกแมวตัวที่5 ทุกครั้งที่คาบลูกแมวออกมาแต่ละตัว ร่างกายจะมีแต่รอยไหม้ บาดแผลเพิ่มขึ้น แต่แมวก็ไม่หยุดจนแมวตัวสุดท้าย ถูกคาบออกมา นักผจญเพลิงคนหนึ่งรีบวิ่งเข้าไปดูอาการของแมวและลูกแมว พบว่าลูกแมวแต่ละตัวมีแผลไหม้ในระดับต่างๆกันไปไม่มากนัก ต่างจากแม่แมวที่มีแผลไฟไหม้รุนแรงกว่า ผิวของแมวไหม้เกรียมอย่างน่าสงสาร หูและอุ้งเท้า ได้รับบาดเจ็บสาหัส หน้าตาของแม่แมวก็โดนไฟไหม้จนตาปิด พอคาบลูกแมวออกมาจนครบ แม่แมวก็เลียลูกๆทีละตัวทีละตัว แล้วเอาจมูกแตะลูกแมวเบาๆ เหมือนจะปลอบว่าปลอดภัยแล้วลูก ไม่ต้องกลัวนะลูก แม่อยู่กับลูกตรงนี้แล้ว หลังจากที่แม่แมวปลอบโยนลูกแมวจนลูกแมวหายตื่นตกใจ และเห็นว่ามีมนุษย์มาให้การช่วยเหลือดูแลแล้ว หลังจากนั้นแม่แมวก็หมดสติสลบไป 3 เดือนต่อมาแม่แมวและลูกแมวพักฟื้นที่โรงพยาบาลสัตว์จนหายดีแล้ว เรื่องราวของแม่แมวตัวนี้ก็ถูกตีแผ่กระจายไปทั่วเว็บไซต์ของโรงพยาบาล จนมีผู้คนกว่า 7,000 ครอบครัว ขอรับแม่แมวและลูกแมวไปเลี้ยง ทางโรงพยาบาลได้เลือกบ้านที่ดีที่สุดให้ แม่แมวและลูกแมวได้อยู่อย่างสุขสบาย ไม่ใช่เป็นแมวจรอีกแล้วค่ะ นี่ก็คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่แมวตัวหนึ่งที่มีให้ลูกๆเสมอค่ะ ช่องนิดวีแฟมิลี่ก็ขอให้ผู้ที่เป็นลูกที่ยังมีแม่อยู่ จงรักและดูแลแม่ให้ดีที่สุดค่ะ และขออวยพรให้แม่ๆทุกท่าน จงมีสุขภาพดี มีความสุขมากๆตลอดไปค่ะ แอดนิดขอร้องเพลง3เพลงนี้เพื่อมอบให้แก่แม่ของแอดนิดและมอบให้แก่แม่ FC ทุกๆท่านค่ะ อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า ยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมาน เมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้าเลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่านก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทร ใบแก่แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คงชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียว แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควร คิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อรังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ใครหนอรักเราเท่าชีวีเท่าชีวีใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลายไม่มีเสื่อมคลายใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายมิคิดทำลายใครนา ใครหนอรักเราเท่าสวงใน ใครหนอ เอาใจปอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตารักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเราเท่าชีวันเท่าชีวันใคร หนอใครกันให้เราขี่คอคุณพ่อคุณแม่ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเราเท่าชีวันเท่าชีวันใครหนอ ใครกันให้เราขี่คอคุณพ่อคุณแม่ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ เพลงทั้ง3เพลงที่แอดนิดร้องไปนี้ฟังแล้วไม่ไพเราะเหมือนต้นฉบับแน่ๆค่ะ แต่แอดนิดก็มีความพยายามที่จะทำและมีความพยายามตั้งใจร้องเพลงทั้ง3เพลงนี้เพื่อมอบให้แก่แม่ผู้ซึ่งเป็นแม่บังเกิดเกล้าและเพื่อมอบให้กับแม่ๆทุกๆท่านที่อยู่บนโลกใบนี้ค่ะอาหารที่แอดนิดถ่ายคลิปลงทั้งหมดนี้เกิดจากน้ำพักน้ำแรงที่แอดนิดได้ขายสินค้า โชคดีของแอดนิดค่ะ ที่เดือนนี้มี FC ผู้ใจบุญช่วยอุดหนุนสินค้าในนามช่องนิดวีแฟมิลี่ทำให้แอดนิดได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 2,000 กว่าบาทค่ะ แอดนิดจึงได้นำเงินจำนวนนี้ไปสั่งซื้ออาหารทะเลแห้ง และอาหารพื้นบ้านของจังหวัดตากที่แม่บ่นอยากทาน เช่น เมี่ยง และเต้าเจี้ยว สำหรับเต้าเจี้ยวต้องสั่งวัตถุดิบมาให้แม่ดองเอง เพราะถ้าจะสั่งแบบที่เขาดองแล้ว ก็กลัวว่าการขนส่งจะแตกกลางทางค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ผู้ใจบุญที่เมตตาช่วยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในนามช่องนิดวีแฟมิลี่ทำให้แอดนิดได้มีเงินไปสั่งซื้ออาหาร ได้มีโอกาสทำสิ่งดีๆให้กับแม่ในวันแม่ เพราะหลังจากที่แอดนิดประสบปัญหาเรื่องธุรกิจ ระยะหลังๆแอดนิดไม่ได้ส่งเงินให้แม่เลยค่ะ เคยพูดกับแม่ไว้ว่าถ้าขายที่ได้จะให้เงินแม่ไว้สักก้อนเพื่อให้แม่ได้ใช้อย่างสุขสบายในบั้นปลายของชีวิตค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ความฝันของแอดนิดจะเป็นจริงค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินสวยๆ อยู่ต่างจังหวัด ติดคลองธรรมชาติ บรรยากาศดีๆ ต้องการช่วยแอดนิดซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้ ติดต่อแอดนิดได้ที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดต้องการเห็นวิวหรือบรรยากาศที่ดิน พร้อมทั้งโฉนดที่ดิน ติดต่อแอดนิดได้เลยค่ะ แอดนิดพร้อมส่งคลิปวิดีโอที่ดิน พร้อมทั้งโฉนดที่ดินให้ได้รับชมค่ะ ที่ดินสวยมากค่ะ ด้านหลังของที่ดินและด้านใต้ของที่ดินติดคลองธรรมชาติค่ะ ด้านหลังของที่ดินก็จะเห็นทิวทัศน์แนวของภูเขาค่ะ จะทำเป็นรีสอร์ทหรือทำเป็นโฮมสเตย์ก็เหมาะสุดๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิดวีแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ FC ที่รักทุกท่านที่เมตตาช่องนิดวีแฟมิลี่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ